จิไปพากันไปไสเนี่ย
อันเอื้อยว่าสิไปหาปลา
จิไปหาปลา
จ้า
พาคนหูดีไปนำนี่ติ
เอาหูดีไปนำ เมื่อยก็เมื่อยวะ สู้ก็สู้
ถามเบิ่ง จิไปหาปลาอยู่ไส ถามเบิ่ง
ไปหาปลาอยู่ไสล่ะ ไปหาปลาอยู่ไส
อยู่นา
บ่ เออ
ให้ได้เด้อ
ไปหาโคกได้ติ หาปลาก็ต้องไปนา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บอกว่าน้องคนนี้จะแม่นมันเว้าหยัง บอกว่าท่านมัน
พี่น้อง
ไปหาปลามันไปเอาโคกได้จริงก็ต้องลงทาง
พี่น้อง
น้ำไฮ่น้ำนา
เอ้ย แต่ยังหัวเราะแบบว่า <laughs> คนหูดี คนหูดีสัตว์ คนหูหนวกวันนี้พี่น้อง
เขาสิพาเขาไปโคกไง อยู่สิไปบ่ไปหาปลา
ไปหาปลาก็ไปหาในน้ำตัวเนาะ เอ้ย
มีบาทเดียว
จ้า
อีสันนี่บ่มีจักบาท
เออ บ่มีผู้ใดมีดอก ตอนนี้มีแต่คนตกงาน
แต่งโตก่อนไปจับปลา
โอ้ย ขี้ตมกะเละเต็มนาแล้ววะ
เอาขี้ตมซะพอ
เออ พี่น้อง เบิ่งอัน
ไปหาปลา
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นจะไปหาปลาได้นี่พี่น้อง จะไป
จุ่มเป๊ะมันกะไทยออก
เฮ็ดหยังนี่ จะแต่งตัวไปหาปลาติเนี่ย
จ้า
ปะติโธ่ อีแม่เอ้ย แต่งตัวไปหาปลาบัดนี้
แต่ยังไงมันเปิดบ่เป็นน่ะ
กูก็เปิดบ่เป็น เขาเอาหยังมา
เปิดจังไดเนี่ย
ปาดพี่น้อง สิไปหาปลาติเนี่ย
จ้า
ปาด แม่ใหญ่ยาม แม่ใหญ่จ่อย ข่อยสิไปหาปลาพี่น้อง พุ้นนะ แต่งหน้าทาปากอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้พุ้นนะ พุ้นนะ ไปหาปลาได้นะ
ให้หูดีแต่ง
อันนี้แม่ใหญ่จ่อย อันนั้นแม่ใหญ่อิหยังก็แม่ใหญ่อ้วนติ
แม่ใหญ่อ้วนหูดี ไปคนละประเทศ
ไปคนละประเทศติ
จ้า
เออ บัดนี้อั่น สิเอาหมู่เจ้าไปทิ้งไว้อยู่ทุ่งนาแล้วนี่ เบิ่งสิหาปลาได้บ่ อีจิงามคักแต่ยาย ไปหาปลาได้ บ่ได้ไปเบิ่งลิเกยาย บ่ได้ยินดอกพี่น้อง ยายเอ้ย
เฮ้ย มึงอย่า
ยายเอ้ย ยาย
นะเว้ย
ถามยายอ้วนว่า งามแล้ว
วันนี้เฮาไปจับปลา มันสิบ่มีแต่ขี้ตุ่มติ
เออ เขาทาอยู่
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้ ข้อยย้านปลา ข้อยย้านปลาโดดหนีอยู่ เห็นหน้าเรานี่ สิได้พ้อปลาบ่น้อนี่นะ
มันบ่ดีดี เจ้าคือหัวขวนเรา
ใหญ่ว่างาม
เออ
โอ้ยพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อันบ้านนางเอกข่อยนี่พี่น้องสิแหละเนี่ย
จังแม่นเนาะ
โอ้ยพอแล้วเว้ย
เอ้า มึงบ่หายใจหัวนี่บ่
พอ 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 พอ
ถามลาวเบิ่งลาวกินข้าวกับหยังยาย
ไปลงขี้ตมพากันแต่งตัวดิแบบนี้
อีหลากินข้าวกับหยัง
กินกับแกงผักหวานกับแกงเห็ดกระดาษ
แซ่บบ่
กับตีนไก่ใส่กัน
แซ่บบ่
โอ้ ไปกินไปซะละ มึงสีดำบ่ดอก ของเขาแดงแล้ว เขี้ยวหมามันก็แดง
โอ้ย เมื่อยแท้เนาะกู
หันหน้ามาทางนี้นะเบิ่ง บอกแล้วหันหน้ามาทางนี้ พี่น้อง ทำใจเด้อนางเอกข่อยแต่ละคน บ่เต็มบาท บ่มีผู้ใดเต็มบาทจักคนพี่น้อง คนถ่ายอยู่ก็บ่เต็มบาทอะ ครึ่งคือกัน
อิ่มบ่
เว้ย อย่าเว้าอีติล่ะ
กินบ้าน เออ
ยี่อิ่มมั้งสิ
ยาย
กินบ้านนางเอกอิ่มมั้งไง
นางเอกอิ่ม
กินข้าวกับแกงผักหวาน ใส่กับเห็ดกระดาษ
เห็ดขอน
มาแล้วพี่น้อง สองสาว สองสาวแสนสวย ก็เห็นมันดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่บ่นะ
จ้า นั่นน่ะ
ไปลงไป
มาจับ
ก็เห็นมันดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ยาย
ห้อยมันลงมาเอาหนึ่ง
ติ อ๋อ ห้อยมันจับละติ มาเบิ่งสองสาวจับปลาขอนพี่น้อง นั่นเด้มันดิ้นอยู่นั่นเด้ พูนอยู่บวกพุ่นน่ะ บวกใหญ่พุ่นน่ะ บางนึงเจ้าจับอยู่นี่ติยาย นั่นเด้มันดิ้นอยู่พุ่นน่ะ เออ มันดิ้นเต็มอยู่พุ่นน่ะ
เออ มึงมาจับอยู่บนนี้แหละ กูเก็บห้อยใหม่
<laughs> ห้อยใหม่ๆ อย่าหันดากมาทางนี้ติล่ะ หันหน้ามาทางนี้ <laughs> พี่น้อง พาเรามาจับปลาขอนนะ
จ้า
นั่นน่ะ
เข็งน้อย
ปลาเข็งตัวน้อยๆ พูนบวกข้างหลังก็ดิ้นอยู่พุ่นน่ะ ยายพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บวกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะยาย น้ำบ่อน้ำน้อยๆ พุ่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ บ่อน้ำน้อยๆ ข้างหลังนะ ได้แต่ยืนกำกับแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีคนถ่ายให้ คันมีคนถ่ายเป็นก็สิจับเองล่ะปลา ก็สิซอยลาวจับนั่นแหละ มากันแค่นี้นะพี่น้อง ยายแขก
หากินก็หายาก
โอ้โห บอกกับคนหูดีพี่น้อง ยายแขก หันหน้ามานี่แน่
เอ้ย โอ้ย ตกใจเบิดไปหยัง
ปลาเด้อ ปลาเด้อ
พี่น้อง ต้องสื่อสารเอาแบบนี้พี่น้อง เว้าจั่งใดลาวก็บ่ได้ยินเนาะ เว้าคนหูดีเนาะ จะว่าจั่งใดล่ะ พุ้นนะ ข้างหลังพุ้นน่ะยาย ข้อยเห็นมันดิ้นอยู่
มันหลุดลง
เดี๋ยว นั่นเด้ นั่นเด้ เต็มอยู่พุ้นน่ะ
อันนั้นตัว
นั่นน่ะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ จับเอา
ไหนล่ะ
ได้บ่ล่ะ
ได้ปลา
เช่อีก เช่อีก
ร้องเพลงจักเพลงแหน่นะ จับปลานี่ พอมีชีวิตชีวาแหน่ ยายจ่อย
จ้า
หันหน้ามานี่แหน่ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เก็บข้าว
เอา คือว่ามาหาปลา คือมาได้ข้าว
ปลามันตื่น
ปลามันตื่น
จ้า
แต่งโตงามโพด
แต่งโตงามโพด
โธ่ พี่น้อง
เลยพ้อข้าวเบิ่งเป็นกำเป็นกำเบิ่ง
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งฮวงข้าว
เบิ่ง
โอ้ย
มาพ้อรถเขาบ่เอามัน เอา
พุ้นน่ะ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ โอ้ย เอาได้เป็นปุ๋ยนะยาย ปุ๋ยหนึ่งเจ้าก็ขายได้หลายบาทเด้
ได้หลาย
เออ เก็บข้าว เก็บข้าว
อยากได้เบิดจะแม่น ดึงแบบใดเนาะ
เก็บเด็ดเป็นฮวง
จังไดเนาะ อย่าไปได้ว่ะ
ความขยันของคนเฒ่า <laughs> ถ่ายคลิป
เห็นหยังก็อยากได้ พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา
เอา เจ้าคือห้าวเอาใหญ่แท้ยาย ยาย คันเจ้าห้าวของซั่นน่ะ มันหนักเด้ เฮาต้องเอาเป็นฮวงนะ
ฮวงก็บ่มีแนวมาใส่เด้ล่ะ
นั่นเด้ ถุงมีอยู่เด้ ถุงเจ้าหั่นเด้
ถุงยางน้อยๆนะ
เออ
ใส่ปอนเดียว
โอ้ ได้หลายเด้เนี่ย คันหาหมดมื้อแม่นได้เป็นปุ๋ยพุ้นติยาย โอ้ย นี่ยาย ยาย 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 พุ้นน่ะ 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 เป็นปุ่มเลย
เขานั่นแหละ
เป็นปุ่มเลยพุ้นน่ะ
เป็นปุ่มเลย
โอ้ย ตายแล้วอีแม่ เก็บเอา เก็บเอา เออ เก็บเอา โอ้ย
เขาเฮ็ดจังไดวะ
พี่น้องเอ้ย นี่แหละ วิถีชีวิตเฮา เสียดายเขานะพี่น้องเนาะ
เจ้าแม่นางโกศกผู้บ่เลี้ยงลูกหมา
ผู้เพิ่นพาลูกใหญ่
พาน้องใหญ่
เก็บ เก็บ เก็บ
โอ้ย นี่แต่ฮวงเขาอ่อนตอน เอาได้กะบ่เบิด
<laughs> เอาได้กะบ่หมดนะ
เอ้ย
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งลาวเก็บได้พี่น้อง ฮวงข้าวเด้เนี่ย เบิ่งลาวเก็บได้
โตนอีเต้นเหยียบเต็ม โอ้ย